ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Live Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็มาสู่กับอีเวนต์จี้เครื่องรางนะผมเป็นสองจี้ด้วยกันซึ่งจี้เครื่องรางสองจี้ชิ้นนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเรียกว่าเป็นบอทจับดักเนาะคือเป็นรูปแบบบอทจับแล้วก็เป็นรูปเปลือกของปืนฟองสบู่นะครับผมก็แน่นอนว่าสองจี้ชิ้นนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญที่ถือว่าก็แต่ว่าโกงมันมันก็แบบ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่เลยทีเดียวเลยว่าได้นะครับผมโอเคเราจะมาดูนะครับผมว่าสองจี้ชิ้นนี้มีอะไรบ้างนะผมซึ่งสองจี้ชิ้นนี้ก็จะเป็นปืนบอจับเลิฟๆกับปืนฟองสบู่อควานะครับผม โดยความสามารถพิเศษของปืนฟองสบู่ทั้งสองนี้ก็จะมีความสามารถที่ถือว่าแตกต่างกันไปเลยว่าได้นะครับผมโอเคก็เรามาดูกันเลยนะครับผมก็ความสามารถพิเศษของปืนฟองสบู่อควานะผม ก็เริ่มต้น turn ของฉันนะผมเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ marble ที่มีนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งฟองสบู่กักขังแล้วก็ล็อกค่าผ่านทางคูณสองสี่แปดเนาะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งของอีบอทจับเลิฟๆนะผมคือจี้ตัวหนึ่งก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกมายังตำแหน่งของฉันนะครับผมแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับผมก็คือเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางนะผมแล้วก็รับ marble สามเท่าของเงินเดือนก็อารมณ์เหมือนแบบว่า อีตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่ดีนะครับผมก็คือเพิ่มเงินโบนัสไม่พอแล้วก็ล็อกค่าผ่านทางคูณสองสี่แปดพร้อมติดตั้งฟองสบู่นะครับผมส่วนอีกจี้ชิ้นหนึ่งว่าจับเลิฟๆก็เป็นการดักจับนะดักจับไม่พอแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก็ยกเว้นค่าผ่านทางไปด้วยเลยเช่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวิธีการหาสองจี้ชิ้นนี้นะครับผมมันจะอยู่นี่ครับผมก็วิธีการหาก็ให้คุณนะผมสะสมนะครับผมอ่าบอทฟองสบู่นะผม A บวกนะผมสองชิ้นแล้วก็สะสมปืนฟองสบู่สีเขียวสามชิ้นด้วยกันเพื่อแลกเป็นน้ำยา power สะสมน้ำยา power หนึ่งอันเพื่อแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างเนาะสะสมสี่อันเพื่อแลกเป็นจี้หนึ่งในสี่แล้วกันนะครับผมโอเคส่วนผมอะผมไม่ได้สนใจเรื่องสองจี้ชิ้นนี้สิ่งที่ผมสนใจจริงๆก็คือ อ่าแสงชิวนะผมก็คือแสงชาร์จโล่นะครับผมโดยความสามารถพิเศษนะผมแสงชาร์จโล่จะชาร์จโล่อยู่ที่ยี่สิบ ห้า สามสิบ สามสิบห้านะผมก็ ผมก็อยากได้นะเออถามว่าอยากได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าราคามันจะเท่าไหร่นะครับผมก็ตอนนี้ flash sale ก็จะเป็นตอนนี้คือแสงตัดทางฟ้าแล้วก็ไม่ซื้อ <laughs> ไม่ซื้อเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ถือว่าใช้เลยทีเดียวนะครับผมโอเคซึ่ง คือวันเนี้ย จี้ผมว่าอีเวนจี้ยังไม่ค่อยโอแต่ผมผมว่าแสงอะ เริ่มออกมาโอแล้วนะครับผมมันมีแววว่าน่าจะได้รวมเนาะเพราะว่าผมอะอยากจะเปลี่ยนอีตรงออฟอะคือเข้าใจว่าไอช็อกโกแลตหัวใจที่ผมรีวิวไปอะมันดีนะไอจี้ชิ้นเนี้ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ในใจอะเราอยากจะใส่เป็นอ่า จี้ตัวหนึ่งที่เป็นกักขังฟองหรือไม่ก็โจมตีแบบว่าโจมตีกระทันหันอะ รู้สึกจะผมอยากจะใส่อีนี่มากกว่าถ้าจำไม่ผิดอะ เป็นปืนฟองแบบปืนฟองกักขังนางฟ้าเออไม่ก็ถุงมือไททัน หรือที่จริงก็อยากจะใส่อีตัวนี้มากกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีตัวไหนวะที่เป็นปืนฟองไอตรงที่เป็นปืนฟองอะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ถือว่าจี้แบบโหดๆเลยทีเดียวเนาะปืนฟองนี่นี่เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยก็โอเคอยู่เนี่ย ก็กักขัง bubble นะครับผมแล้วก็ยกเว้นเออเราเว้นยกเว้นข้ามาหน้าไอเนี้ยน่าจะโอเคอยู่เช่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เลยว่าได้นะครับผมก็ซึ่งใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย